เรียนท่านคณะกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน กับผม นายธีระวัฒน์ ทองแผ้ว ตำแหน่งครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง จังหวัดสตูล บัดนี้กระผมขอนำเสนอและสรุปผลการปฏิบัติตามหัวข้อดังนี้ครับ
กระผมได้สร้างรูปแบบและหลักการเป็นของตนเองในการพัฒนาผู้เรียนด้านวิชาการ โดยใช้หลักการ ครู เนม โมเดล เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ดังนี้ ครู หมายถึง ครูต้องมีทัศนคติที่ดีต่อผู้เรียน และมีความรู้ทางด้านวิชาการ N New หมายถึง เป็นผู้มีความคิดใหม่ๆ เพื่อแก้ปัญหา M Management หมายถึงมีการจัดการเรียนการสอนที่ครูจัดขึ้นตรงตามระดับพัฒนาการตามวัย และครอบคลุม เพื่อส่งเสริมพัฒนาการในการเรียนการสอนโดยองค์รวม E Evaluation หมายถึง มีการนำผลที่ได้จากการวัดไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่กำหนดไว้ และการใช้เครื่องมือในการวัดว่าเหมาะสมหรือไม่ควรปรับปรุงอย่างไร ในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะครูผู้สอนนั้น ข้าพเจ้าได้ออกแบบสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี เพื่อนำมาปรับใช้แก่นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยยึดหลักหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning กับการเรียนรู้ในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นการเรียนรู้ที่พัฒนาทักษะความคิดระดับสูงอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ผู้เรียนวิเคราะห์สังเคราะห์ และประเมินผลข้อมูลในสถานการณ์ใหม่ได้ดี ผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผ่านมา สามารถสรุปรูปแบบการพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนของตนเองเรียกว่า ครูเนมโมเดล ซึ่งเป็นวิธีการสอนคอมพิวเตอร์ประยุกต์ และปรับกระบวนการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนคอมพิวเตอร์ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ข้าพเจ้าได้นำแนวคิดของอัลเบิร์ต เบดูล่า และวงจรบริหารงานคุณภาพ วงจรเดมิน พี ดี ซี เอ ใช้สำหรับปรับปรุงกระบวนการทำงานและกำหนดเป้าหมาย จนสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างประสบความสำเร็จ เริ่มจาก plan เป็นการวางแผนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญ ปัญหาที่พบระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการจัดทำแผนการเรียนรู้ ต่อมาขั้นดู จะเป็นการปฏิบัติตามแผนนั้น คือเป็นการจัดการเรียนรู้ตามแผนการเรียนรู้ซึ่งมีรูปแบบการสอน G Plus ไฟว์ Step ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เป็นโครงสร้างทักษะกระบวนความคิด ห้า ประการ E Gathering การรวบรวมและการเลือกข้อมูล Processing การจัดทำข้อมูล Applying การประยุกต์ใช้ความรู้ Self Regulating การกำหนดตนเอง หรือการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ทักษะกระบวนการคิด G plus ไฟว์ Step จึงเป็นขั้นตอนและจุดเน้นในการจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนสร้างความรู้ด้วยตนเอง จากนั้นนำความรู้นำไปใช้ปฏิบัติจริง ใช้ในการแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ สิ่งที่ได้จากกระบวนการเหล่านี้จะตกผลึกภายในตัวของนักเรียน และสะท้อนออกมาในภาระงาน หรือการปฏิบัติตนตามที่ครูได้รับมอบหมาย โดยใช้ปัจจัย ครูเนมโมเดลสนับสนุน เช็ค ตรวจสอบตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้หรือไม่ มีการตรวจสอบตรงตามตัวชี้วัดหรือไม่ มีการตรวจสอบแผนการสอนเหมาะสมกับผู้เรียนหรือไม่ Action กระผมได้มีการแก้ไขจุดบกพร่องและรายงานผลต่างๆ เช่น รายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายงานผลคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และรายงานผลวิจัยในชั้นเรียน และพร้อมที่จะเผยแพร่ต่อไป ผลจากการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพนั้นส่งผลต่อผู้เรียน พบว่าผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคเรียนที่หนึ่ง รายวิชาคอมพิวเตอร์และการซ่อมบำรุง ระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่ สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในภาคเรียนที่หนึ่ง เท่ากับ สามจุดสี่สอง ไม่มีนักเรียนมีผลการเรียนศูนย์ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนมีพฤติการตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เป็นจุดเน้นของสถานศึกษาผ่านครบทั้ง แปด ข้อ คิดเป็นร้อยละร้อย
สวัสดีครับกีฬาค่ำนี้มาเริ่มกันที่ผลงานอันยอดเยี่ยมของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่สิบสอง
นอกจากนี้นักเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติประกาศชมเชยจากหน่วยงานองค์กรระดับชาติและนานาชาติมากมาย
จังหวัดสตูล โดยนักกีฬาต้องเขียนโปรแกรมบังคับให้โดรนบินไปตามจุดที่กำหนด
เช่น
ปรากฏว่าทีมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
รางวัลชนะเลิศระดับชาติการแข่งขันเทคนิคการบินโดรนแปรอักษร
สี่สิบสองจังหวัดสตูลคว้าแชมป์ไปครอง
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หลังบินได้เก้าสิบคะแนนภายในเวลา สามสิบสี่จุดศูนย์สี่วินาที
ณสำนักงานวิจัยแห่งชาติ
ใช้เทคนิคการ
จากจำนวนโรงเรียนสี่สิบโรงเรียนทั่วประเทศ
เขียนโค้ดนะครับแล้วแก้ไขโค้ดเฉพาะหน้านะครับ โดยการแก้ไขหลาย ๆ ครั้งครับ จนได้แพลตฟอร์ม หรือได้รูปแบบที่สมบูรณ์นะครับ เลยได้การชนะเลิศครั้งนี้ขึ้นมาครับ
พื้นฐานทางด้านนี้ค่อนข้างค่อนข้างดีนะคะด้านไอทีเมื่อมาเติมในเรื่องของการพัฒนาเชิงซอฟต์แวร์ในเรื่องของการใช้โดรนใช้ประโยชน์จากโดรน
นักเรียนได้ร่วมงานพระราชพิธีการแสดงโดรนแปรอักษร
ที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะคุณครูนักเรียนที่นั่นเขาก็ร่วมกันเป็นจิตอาสาค่ะไปใช้โดรน
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพื่อให้ภาพของพ่อในทุกพระอัจฉริยภาพ สว่างไสวบนท้องฟ้า แม้จะคว้าชัยจากการเขียนโปรแกรมบินโดรนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติมาแล้ว
เป็นสิ่งที่ตัวกับผมก็มีความตั้งใจว่าการที่ผมได้มาสัมผัสในครั้งนี้ครับ อย่างแรกก็คืออาจจะอาจจะพัฒนาในโรงเรียนก่อน แล้วก็ต่อยอดภายในจังหวัด แล้วก็ในสามจังหวัดชายแดนใต้ครับ
รางวัลชนะเลิศอากาศยานปีกหมุน
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับทีมนะครับ
รายการปีกหมุนประลองทักษะชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่สิบสองจากจังหวัดสตู ล
ขึ้นบินครับทั้งสองทีมครับ
ลอยตัวนะครับ ทีมบี
ระยะทางมาใกล้เคียงกันครับ
ครับหยุด
ตอนแก้ไขนะครับ
ตรงไหมครับ ไม่ตรงจับมาวางใหม่ผ่านนะครับสิบคะแนน
ชนะเฉียดไปแค่สิบคะแนนเท่านั้นครับ
ทีมจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง จากจังหวัดสตูลค่ะ ความดีใจกับน้องๆด้วยนะคะ
จุดประทีปดวงใด ก็ไม่เหมือน สงเคราะห์เพื่อนผู้ขาดวาสนา ชีวิตน้อยคอยชื่นตื่นขึ้นมา รับแสงแจ่มเจิดจ้า จากตะวัน ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ